ครับผมวันนี้ เราก็จะมาเปลี่ยน สวิตช์พัดลมนะครับ แผงแอร์กัน มันเปิดแล้วมันติดติดดับๆนะครับ เบิกแท้มานะครับ650 บาท ครับแล้วก็ การถอดนะครับ การถอดแผงนะครับ แล้วก็ใช้ เหล็กนะครับแทงเข้าไปที่รูข้างๆมันนะครับ4รู แทงเข้าไป แทงเข้าไป แทงปุ๊บแล้วก็ ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลย ง่ายๆนะครับ ง่ายๆครับบางเพื่อนๆบางคนอาจจะ หาวิธีว่าเอาออกยังไง มันยากไหม ไม่ยากนะครับ ใช้แค่ ลวด3เส้นผมใช้3เส้นนะครับดึงออกง่ายครับ ถ้าเส้นเดียวนี่ มันก็อยากแน่นๆหน่อย เราจะมาเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับตัว เบอร์พัดลมนี่นะครับ1 2 3 4นะครับมันช็อต ก็จะทำการเปลี่ยนออกนะครับ ง่ายๆครับทำเองได้นะครับ ขอบคุณครับผมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ จะมีอะไรมา ดีๆมานำเสนอนะครับทำให้ดู ขอบคุณครับ